กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ย เล่าเรื่อง ไม่ต้องห่วงดูตำราให้มากนัก พึงรู้จักกายใจของเรายิ่ง มีสติหมั่นดูอย่างแท้จริง ทุกทุกสิ่งย่อมรู้ได้ในใจเรา ติดตำราพาให้ไม่หลุดพ้น อาจวกวนจนจิตพาให้โง่เขลา มีตำราเป็นเครื่องรู้ดำเนินเอา จิตใจเบาละแล้ววางทุกอย่างจริง